พระบาทสมเด็จ พระเจ้า อยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม นามขวานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแสสอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับญาติพี่น้องที่รักครับแล้วก็คุณที่รักนะครับ คุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ในเวลานี้นะครับ
ครับ
ประมาณ 4 ทุ่ม
โดยประมาณ
ครับวันนี้ก็เกือบจะสิ้นเดือน
ครับ
ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2556 ครับ
คริสตศักราช 2013 ครับ
ฮิจเราะห์ศักราช 2434 ครับ
ใช่แล้วครับ
และนี่แหละครับคืออีกรายการหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง เหมือนกับว่าเรามานั่งคุยกัน แล้วดูเหมือนคุยกันอยู่ไม่ไกลนะ
ใช่
เพราะว่าเรามาถึงบ้านของทุกคน
ครับผม
นี่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับแล้วก็จะเปิดกันมาด้วยความจงรักภักดีที่แสดงออกจากคนไทยได้ทุกกลุ่ม แต่นี่ก็เป็นคนไทยกลุ่มหนึ่ง ที่เรียกกลุ่มตัวเองว่าแฮมเมอร์
ครับ
ครับเราจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถและราชวงศ์ของพระองค์ท่านโดยเฉพาะระบบพระมหากษัตริย์นั้นระบอบนี้เรายอมรับตลอดไปนะครับเพราะว่ามีความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ยาวนานจนเป็นหลักฐานแห่งอารยธรรมว่าเรายิ่งใหญ่มาจริงครับ
ครับผม ใช่แล้วครับก็ยังคงเช่นเดิมนะครับสามารถติดต่อกับพวกเราได้ในทุกๆช่องทางนะครับที่เราจะขึ้นสลับกันไป
ครับ
ทั้งรายการเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ASTV เป็นผู้สนับสนุนพวกเราแล้วก็ทำให้มีช่องนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้จอดับครับ
นี่แหละครับ อย่าให้มันดับครับ
บางทีนะเดี๋ยวนี้นะพอเวลาที่ แถวไหนรับไม่ได้บ้างอะไรบ้างนี่ทุกคนคิดว่าดับหมดเลยต้องโทรเช็คกันใหญ่เลย
ใจ <laughs> เสียนะครับ
ที่นู่นดับไหมที่นี่ดับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
แม้กระทั่งพี่น้องที่ทำหน้าที่ของกล้องบางทีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมันมีความผิดพลาดเอ๊ะเหมือนกับว่าภาพเนี่ยมันไม่ออก แต่จริงๆแล้วมันออกอยู่แต่อาจจะเป็นเฉพาะบุคคลก็ได้ผีหลอกก็เปล่าก็ไม่รู้นะ
แต่เป็นนั้นว่าช่วยๆกันสนับสนุน STV ในทุกๆด้านครับเพราะว่าการที่จะต้องมีรายการนี้ ช่องนี้นะครับต้องมีช่อง
ครับ
STV เอาไว้แล้วก็ทีมงานทุกคนยังต้องทำงานอยู่แล้วก็ต้องมีประโยชน์ต่อๆไปให้กับสังคม ซึ่งปัจจุบันนี้ผมถือว่าสำคัญมากเพราะว่าสื่อโดยทั่วไปเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
ครับผม
มันอยู่ภายใต้เงื้อมือของนายทุนไปหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นสื่อที่ให้ความรู้กับประชาชนจริงๆจังๆแล้วก็ไม่ได้ถูกซื้อ ว่างั้นเถอะช่องนี้ถ้าถูกซื้อคงสบายไปแล้วล่ะไม่ต้องมาหวั่นจอดับ
จริงๆมันไม่ใช่เกิดประโยชน์ต่อพวกเรานะครับประโยชน์ต่อทุกคนนะฮะที่เป็นเจ้าของทีวีนี้แหละครับคือพี่น้องประชาชนพี่น้องพันธมิตรทั้งหมด
ใช่ ใช่แล้วครับ ใช่
ทุกคนที่อบอุ้มช่วยเหลือให้ความเมตตากับพวกเรา
ครับ
และทุกๆอย่างที่อยู่ ASTV
ใช่
เพื่อทุกคนนั่นแหละครับแต่พวกเรานั้นมีหน้าที่ที่ต้องมาทำหน้าที่พูดคุยบอกกันอย่างนี้แหละ
ครับผม ก็ต้องสนับสนุน ASTV และสินค้าของ ASTV ทุกอย่างเพื่อไม่ให้ ASTV จอดับ แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของ Hammer ด้วยนะครับถ้าสามารถติดต่อกับพวกเราแล้วก็มีหลายๆท่านไป แวะเวียนกันที่ช็อปแล้วนะครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารบ้างไปสั่งของกันบ้างแล้วก็ยังมีโทรมาทุกๆสัปดาห์ที่เราออกรายการนะครับจะมีผู้ที่จะเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณครับเพราะว่า
ที่ Hammer Shop ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็คือการสนับสนุนพวกเราและก็ ASTV
เป็นช็อปเนี่ยเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวและเพื่อให้ญาติพี่น้องไปเยี่ยมเยือนเรา
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแล้วไปคิดไปทานอาหารด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็มานั่งคุยกัน
ใช่
ถ้ามีโอกาสเจอใครในส่วนของ Hammer ก็นั่งคุยกัน
ใช่ถ้าจังหวะที่เราอยู่ก็โชคดีก็ได้เจอกันนะครับ
แล้วก็ ของที่ระลึกของ Hammer ที่มีอยู่ก็อาจจะหยิบกันไปได้
ก็ยังมีครับ ครับผม
หยิบไปแล้วก็จ่ายตังค์อันนี้ก็ช่วยกันไป
ก็นี่หลายคนก็ยังจะไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซีดีเสื้อสบู่หลายคนก็สั่งสอบถามว่ามีอยู่ที่ขายอยู่ที่ช็อปนู้นไหมแล้วก็บอกมีครับ
ครับ ความเป็นแฮมเมอร์อยู่ที่นั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้น ใช่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการสินค้า ASTV นั้นสามารถมาที่ ASTV Shop ได้เลยนะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องของ call center ก็จะมีสั่งกันได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นของ
อือฮึ
Hammer ก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะไปที่ช็อปของ Hammer แล้วก็สามารถที่จะสั่งทางโทรศัพท์ก็ได้เช่นกัน
ครับแล้วตอนนี้เรื่องของไม้สักนะครับ
ครับ
มเหสักศักดิ์สยามมินนี้เราไม่ได้ซื้อตามไปรษณีย์ได้อีกแล้ว
ใช่แล้วครับแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็บอกแล้วว่าให้ติดต่อกันไปที่โครงการเพราะฉะนั้นเราคงไม่มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสักอย่างเดียวแล้วครับเพราะฉะนั้นผมทุกวันนี้เราจะมาช่วยร่วมกันนะครับรณรงค์ในเรื่องของสิ่งดีๆที่พระองค์ท่านก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริเอาไว้ในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นโครงการพระราชดำริเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติวิถีชีวิตคนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม อนุรักษ์ดูแลพันธุ์พืช นี่นะสำคัญน่ะ
ทุกๆเรื่องครับผมอยากให้ทุกๆคนนั้นมีส่วนช่วยเหลือในทุกๆโครงการครับไม่จำเป็นต้องโครงการอนุรักษ์พันธุ์พืชอย่างเดียวครับ
ครับจริงๆแล้วทุกอย่างที่ทำไว้นั้นประโยชน์ต่อทุกคนนั่นแหละครับและจริงๆแล้วผู้ปกครองบ้านเมืองก็ควรจะมีส่วนร่วมได้มากด้วย
ใช่ ใช่แต่ว่าผู้ปกครองบ้านเมืองของเราเนี่ยครับไม่ค่อยนำเอาพระราชดำรัสมาใช้อย่างจริงจังอย่างเอาง่ายๆเลยครับถ้าเกิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พอเพียงตามที่พระองค์ท่านบอกเนี่ยไม่ต้องมาอ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้ว่าตีความทำให้ไม่รู้เรื่องหรอกครับคำว่าพอเพียงก็คือวิถีชีวิตไทยตั้งแต่เดิมครับ
อือฮึ ใช่
เรามีผลิตภัณฑ์เรามีนู่นมีแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ธรรมชาติให้ไว้เนี่ยนะครับแล้วเราก็ทำของมันให้ดีที่สุดแล้วก็ให้พอเพียงก็คือคนภายในประเทศต้องกินดีอยู่ดีเอาพืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านั้นกินเมื่อเหลือแล้วเราถึงนำไปขายไม่ใช่ว่าคุณเอาไปขายก่อนแล้วให้คนในประเทศอด
ครับ เนี่ยแหละครับ ไม่ใช่คือโบราณโบราณเป็นมาอย่างนี้ครับเรารู้สึกว่าเราพอเพียงมาโดยตลอด แล้วก็ค่าของเงินนั้นใช้น้อยมาก
ใช่แล้วครับ
แต่ปัจจุบันนั้นถูกคนส่วนใหญ่รุ่นใหม่ต่อมาก็จะถูกสอนให้เปลี่ยนวิถี
ใช่
เปลี่ยนไม่เป็นลักษณะของพอเพียงแต่กลายเป็นสิ้นเปลืองฟุ่มเฟือยแต่นี่พอจะกลับมันกลับยาก
ครับ แล้วก็คิดว่าพอเพียงคือการกินง่ายๆอยู่ง่ายๆมันไม่ใช่หรอกครับ
ไม่ใช่ฮะ
คุณอย่าพยายามไปตีความให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วคนก็จะกลัวใช่ไหม
คือพอเพียงทั้งหมดเนี่ยคือพี่น้องในบ้านเมืองเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ เพียงกันพอๆกัน
คุณเอาน้ำมันมาใช้ให้พอเพียงในประเทศหรือยัง
ถูกต้องครับ
น้ำมันที่เรามีอยู่ในประเทศเนี่ยของเราเนี่ย
ยังไม่ต้องส่งออก
เอาข้าวเนี่ยมาให้คนในประเทศกินกันให้พอหรือยัง
ยัง
เลยในราคาถูกๆที่ไม่ได้แพงแบบที่แล้วคุณก็มาพูดว่ารัฐบาลก็มักจะมาบอกว่าประชาชนคิดไปเองคิดไปเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องไปฟังหรอกครับผมรู้สึกว่ารัฐบาลก็ไร้สาระแล้วล่ะนะคำพูด
ข้าวก็เอามาเก็บไว้ให้เสียยางก็เอามาเก็บไว้ให้เสีย
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับไม่ได้พอเพียงไง เพราะฉะนั้นคุณมัวแต่เห็นผลประโยชน์ผลกำไรซึ่งประชาชนอดอยากปากแห้งครับ
แล้วเราก็ต้องขึ้นรถไฟรถไฟฟ้าอะไรกันมากขึ้นไหม
ก็ไม่ต้องขึ้นหรอกครับ
ก็เดิน
ก็ไม่จำเป็นเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นกันอยู่ครับ
ขี่จักรยาน